เต่าทอง10ตัวรักกันจังเลย มันก็เลยแต่งตัวเหมือนกัน เต่าทอง10ตัวรักกันจังเลย มันก็เลยแบ่งขนมให้กัน เต่าทอง10ตัวรักกันจังเลย มันก็เลยวิ่งเล่นด้วยกัน เต่าทอง10ตัวรักกันจังเลย มันก็เลย มันก็เลย เต่าทอง10ตัวรักกันจังเลย มันก็เลยแต่งตัวเหมือนกัน เต่าทอง10ตัวรักกันจังเลย มันก็เลยแบ่งขนมให้กัน เต่าทอง10ตัวรักกันจังเลย มันก็เลยวิ่งเล่นด้วยกัน เต่าทอง10ตัวรักกันจังเลย มันก็เลย มันก็เลย
ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานกัน เรามาเตรียมอุปกรณ์สำหรับการฟังนิทานและการวาดรูปกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกระดาษ A4 ดินสอ ยางลบ และสีไม้ค่ะ ถ้าเตรียมอุปกรณ์กันพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ คุณยายแนนซี่มีอาชีพเก็บขวดขาย คุณยายเดินเก็บขวดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณยายไปพบกับดาวดวงหนึ่ง ดาวดวงนี้มีลักษณะกลมโตที่อยู่นอกโลก คุณยายดีใจมากที่ได้มาเจอกับดาวดวงนี้ และก็เกิดความสงสัย อยากรู้ว่ามีใครอยู่บนดาวดวงนี้บ้าง คุณยายจึงได้เริ่มเดินออกสำรวจดาวดวงนี้รอบๆ เมื่อคุณยายเดินไปแล้วหนึ่งรอบ ไม่พบเจอกับใครเลย คุณยายจึงได้ตัดสินใจแบ่งดาวออกเป็นสองส่วน เพื่อที่คุณยายจะได้ปลูกผัก คุณยาย นำเอาเมล็ดผักที่มาจากโลก มีทั้งผักบุ้ง ผักกาดขาว แตงกวา คะน้า คุณยายได้นำเมล็ดผักเริ่มปลูกจากตรงกลางก่อนค่ะ คุณยายปลูกผักตรงกลางเสร็จ จึงย้ายไปปลูกฝั่งขวาด้านบนค่ะ เริ่มปลูกจากฝั่งขวาแปลงที่1 แล้วย้ายลงมาด้านล่าง แปลงที่2 คุณยายปลูกผักครบแล้วทางด้านฝั่งขวา จึงได้ย้ายไปที่ฝั่งซ้าย ปลูกแปลงที่1ค่ะ และย้ายลงมาด้านล่าง ปลูกแปลงที่2ค่ะ ตอนนี้คุณยายปลูกผักครบแล้วทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะเด็กๆ เมื่อคุณยายปลูกผักเสร็จแล้วอย่างที่ตั้งใจ คุณยายจึงอยากสำรวจดาวดวงนี้อีกครั้ง คุณยายจึงได้เริ่มสำรวจจากฝั่งขวาก่อน คุณยายเดินไปเรื่อยๆ ก็ไปพบกับต้นมะพร้าวจำนวน1ต้นค่ะ และก็เดินไปอีกค่ะ ก็ไปเจอกับต้นมะพร้าวอีก1ต้น และคุณยายก็เดินไปเจอกับต้นมะพร้าวอีก1ต้น ตอนนี้คุณยายเจอมะพร้าวทั้งหมดกี่ต้นคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ ว่าคุณยายเจอต้นมะพร้าวทั้งหมดกี่ต้น 1 2 3 นับอีกครั้งนะคะ 1 2 3 โอ้โห ตอนนี้คุณยายเจอต้นมะพร้าวฝั่งทางขวาทั้งหมด3ต้นค่ะ จากนั้นคุณยายจึงได้เริ่มสำรวจทางฝั่งซ้ายอีกค่ะ และคุณยายก็เดินไปเจอกับต้นมะพร้าว1ต้น ต้นมะพร้าวต้นที่2ค่ะ และก็เจอกับต้นมะพร้าวต้นที่3ค่ะ โอ้โห ตอนนี้ดวงดาวดวงนี้มีต้นมะพร้าวทั้งหมดกี่ต้นกันคะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองมานับต้นมะพร้าวทั้งหมดพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 ลองมานับกันอีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 ตอนนี้ ดาวดวงนี้มีต้นมะพร้าวทั้งหมด 6 ต้น คุณยายจึงตัดสินใจที่จะอยู่ดาวดวงนี้ค่ะ คุณยายจึงได้ตัดสินใจสร้างบ้านขึ้นมาหนึ่งหลัง บ้านหลังนี้มีขนาดไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป คุณยายอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างสบาย และอีกอย่างหนึ่งที่คุณยายชื่นชอบก็คือ คุณยายชอบดูทีวี คุณยายจึงได้ตัดสินใจที่จะสร้างเสาอากาศทีวี คุณยายจึงได้ปีนขึ้นไปบนหลังคา และสร้างเสาอากาศเสาที่หนึ่ง สร้างเสาอากาศเสาที่สอง เมื่อคุณยายสร้างเสาอากาศครบแล้วทั้งสองเสา คุณยายก็ได้ดูทีวีอย่างสนุกสนานอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้ ตอนนี้คุณยายอาศัยอยู่บนดาวดวงนี้อย่างมีความสุข เอ๊ะ ว่าแต่เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่าดาวดวงนี้มีหน้าตารูปร่างคล้ายกับสัตว์อะไรเอ่ย มันจะเป็นสัตว์อะไรนะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆตอบได้ ไหนลองตอบมาหน่อยสิคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องคุณยายกับดาววิเศษได้จบลงไปแล้ว เด็กๆ ได้รูปดวงดาวของคุณยายมาบ้างไหมคะ ถ้าเด็กๆวาดได้แบบไหน ลองถ่ายรูปส่งมาอวดกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ